สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาเจอตัวอาการของคอมเพรสเซอร์ออกตัวไม่ได้นะครับ ข้างในทำงานปกตินะครับ สั่งตัวข้างนอกทำงานแล้วนะครับ พัดลมทำงานนะครับ คอมไม่ทำงานครับ ถ้าเราฟังเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับ ได้ยินเสียงอยู่นะครับ มันพยายามออกตัวมันออกตัวไม่ได้นะครับ แล้วถ้าเราจับที่ตัวคอมมันร้อนมากนะครับ เพราะว่ามันพยายามออกตัวกินกระแสนะครับ มันกินไม่ได้ครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะตามหาตัวเสียพร้อมๆกันเนี่ยครับ ผมจะไปเร็วนะครับ ให้ FC ได้สาระที่สุดครับ เนี่ยพัดลมทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำในการระบายความร้อนก่อนนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่ายังไงคอมก็ต้องให้อยู่ในอุณหภูมิของ overload อยู่ได้ครับ เพราะตอนนี้ overload มันตัดอยู่นะครับ ไม่สามารถออกตัวได้ครับ แล้วเราจะมาตามตัวเสียนะครับ ตัวนี้เป็น capacitor 40 ไมโครฟารัดนะครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ตัวนี้มันช่วยสตาร์ทคอมนะครับ ช่วย run คอมนะครับ เดี๋ยวเราวัดตัวเสียเลยนะครับ ความจุมันต้องได้ 40 ไมโครฟารัดนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ได้ 0.4 ไมโครฟารัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับตัวใหม่ครับ ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ ด้วยค่าเท่ากันนะครับ ด้วยค่าเท่ากันนี่ครับ วัดก็ได้ 0.4 นะครับ ค่าเท่ากันคือ 40 ไมโครฟารัดนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดตัวใหม่ที่เราจะเอาไปแทนนะครับ เนี่ยครับ ผมปรับ range ไปที่ความจุของตัว capa นะครับ ได้ 40 ไมโครฟารัดตามที่ nameplate บอกนะครับ ตัวนี้ 40 ไมโคร หมายความว่าตัว capa มันมีปัญหานะครับ นี่ครับ ผมเปลี่ยนตัว capa ไปแล้วนะครับ ช่วยตัวนี้มันช่วย run นะครับ ช่วย run ให้คอมเพรสเซอร์ออกตัวได้นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ก็เย็นตัวแล้วนะครับ ด้วยการเอาน้ำในการชโลมให้ความร้อนมันระบายออกมานะครับ เนี่ยเช็คน้ำยาแล้วก็ run คอมได้เลยนะครับ ตอนนี้คอมออกตัวนะครับ เนี่ยพัดลมทำงานนะครับ ไอร้อนเกิดขึ้นนะครับ คือเอาง่าย ๆ ครับ ตัว